อย่างอาตมาไป2 วันเนี่ยไป2 วันเนี่ย อาตมาคลิกอยู่ประโยคหนึ่งของโยมเบียร์ สติ นะฮะ สติใครมีสติจะไม่ไปทำบาปทำชั่ว อันนี้อาตมาไม่คอมเพลนว่าถูกหรือผิดนะ แต่มันคลิกเข้ามาในใจ ในใจของอาตมาในประโยคนี้อาตมาว่าสติ ใครมีสติแล้วก็จะไม่ไปทำบาปทำชั่ว จะทำแต่กุศลนี่ ก็ อันนี้ประโยคหนึ่งนะที่มันคลิกเข้ามาในใจของอาตมาแต่อาตมาไม่ตัดสินนะว่าถูกว่าผิดนะ มีสติอยู่กับปัจจุบัน มีสายเข้าเนาะเดี๋ยวขอรับโทรศัพท์แป๊บหนึ่ง ฮัลโหล อ๋อ ยังอยู่ที่รถ <laughs> ตอนเช้าเรียบร้อย เดี๋ยวตอนเช้าขึ้นมา แล้วก็มีทุกเบอร์ ได้ ได้ได้ สาธุสาธุจ้ะ การ ศึกษาธรรมะนะครับ อย่างที่บอกอะครับ มันมีกิเลสที่มันมีอยู่ในใจเราเนี่ยมันมีอะไรมีทิฏฐิมานะนะหนึ่งละทิฏฐิมานะสองความโกรธนะฮะ สามนะ ที่มันเป็นอุปสรรคต่อการใช้ชีวิตนะฮะในการดำเนินชีวิตนะครับ ความโง่ความหลงนะครับ อันนี้ก็เป็นประโยคหนึ่งนะครับ ไอ้คำว่าโง่นี่นะครับ สำหรับผู้ ศึกษาธรรมะนะครับ ใครพูดเรื่องความโง่นี่บางทีจะโกรธนะฮะคุณนะโง่คุณนะ ไม่ฉลาด คุณนะปัญญาอ่อนอะไรอย่างเงี้ยนะ จริงๆนะครับว่า คำว่าโง่เนี่ยครับมันเป็นคำคำหนึ่งเป็นประโยคประโยคหนึ่งเป็นสมมุติบัญญัติ <laughs> นะอยู่คำคำหนึ่งนะฮะที่มันใช้กันทั่วไป ดังนั้นความโง่ก็คือความไม่รู้ <laughs> จริงๆมันไม่ใช่คำอะไรมากมายหรอกครับก็คือความไม่รู้นั่นเอง คือถ้า เราศึกษาธรรมะเนี่ย ถ้ายอมรับว่าความโง่นะครับว่าเราโง่นะครับเราไม่รู้เรื่องนั้นเรื่องนี้เนี่ยครับ เรายอมรับความโง่นะฮะแล้วเราจะฉลาดขึ้น อย่างอาตมาเนี่ยนะฮะไม่ค่อยเก่งโซเชียล โง่เรื่องโซเชียล นะฮะโง่เรื่อง TikTok มัน เล่น TikTok เขา มีอะไร มี shop มีร้านค้าเนี่ยมีให้รางวัลให้คะแนนอะไร ให้ของขวัญอะไรนี่นะฮะ ก็ยังไม่รู้ว่า มันดียังไงมันใช้ยังไงประโยชน์ยังไง นะฮะ นะก็ อันนี้ก็คือความโง่ของเรานั่นเอง ต้องยอมรับว่าความโง่ของเรา คือมันไม่รู้ ก็ต้องยอมรับไม่รู้เมื่อไม่รู้นะฮะก็แสวงหาผู้รู้มาสอนนะฮะ เมื่อเรารู้แล้วเราก็จะเป็นคนฉลาดฉลาดในเรื่องนั้นๆนะครับไม่ได้ฉลาดทุกเรื่องแต่ฉลาดเฉพาะเรื่องนั้นๆนะครับ อันนี้ก็คือ เคล็ดลับนะครับ ที่พูดให้ฟังนะว่า ต้องถามว่า เวลาเราไปฟังธรรมะเนี่ยกับโยมอาจารย์เบียร์วันที่11เราได้อะไรบ้างนะครับวันที่12เราได้อะไรบ้างคือเราคลิกอะไรบ้างกับประโยคธรรมะเพื่อเอามาแก้ไขปรับปรุง แก้ไขสัก10เรื่อง20เรื่องเนี่ยชีวิตคุณนี่เบาคุณสบายคุณมีความสุขเยอะเลยนะฮะ อย่างเช่นเห็นโทษของความชั่ว เห็นความบาป ถ้าคุณเห็นโทษของความชั่วความบาปนะครับ คุณก็จะไม่อยากทำชั่วทำบาปใช่ปะ เห็นไหมมันจะเปลี่ยนทางเดินของชีวิตเลยนะฮะถ้าคุณเห็นโทษของความชั่วถ้าคุณยังมองไม่เห็นโทษของความชั่วนะครับของความบาปนะฮะ คุณก็จะหลงพูดชั่วคิดชั่วทำชั่วอยู่นั่นแหละเพราะว่าคุณยังเห็นว่าสิ่งที่ชั่วนั้นมันเป็นประโยชน์กับคุณแต่เพราะคุณไม่เห็นโทษของ นะฮะความชั่วนั่นเองนะครับ อาตมาเนี่ย จริงๆก็คือมองเห็นโทษของความบาปของความชั่วอาตมาจึงมีสโลแกนของตัวเองนะฮะ มีอยู่ครั้งหนึ่งอาตมา ปฏิบัติธรรมอยู่ในถ้ำนะครับ อยากจะ ดับทุกข์อยากจะหมดกิเลสอยากจะไปนิพพานนะครับ แต่ในขณะที่จิตดื่มด่ำอยู่กับกระแสธรรมนะฮะกระแสนิพพานนะครับ มันก็มีมารมาผจญ นะฮะมีมารผจญ จิตมันที่สงบนะครับจิตที่เป็นสมาธินะครับจิตที่มี ญาณทัศนะมันเกิดขึ้นนะครับ มันมองเห็นเลย การถูกให้ลงจากถ้ำครั้งนี้เนี่ย โอ้จิตมันแปลไปเลย โอ้โหจากนี้ไปคุณจะลำบาก คุณจะลำบาก คุณจะต้องเดินทางไกล คุณจะต้องไปทำอะไรอีกมากมายจิตมันเห็นนะจิตมันแวบ ไปเลยนะฮะ ฉะนั้น เราก็กลัวบาปเราก็ไม่อยากจะทำบาปเราก็ตั้งปณิธานในจิตของเราว่าจากนี้ไป เราจะพูดดี คิดดีทำดีแล้วก็ไปในที่ทุกแห่ง แล้วแต่เหตุการณ์จะพาไป <laughs> นะถามว่าทำไมอาตมาจึงมีสโลแกนอย่างนี้นะฮะเพื่อเป็นกำแพงนะฮะเป็นเกราะเป็นกำแพงเป็นกรอบในทางเดินของชีวิตเพื่อไม่ให้ไหลไปสู่ความชั่วนะฮะ <laughs> นะฮะปิดประตูแห่งความชั่วความเลว นะครับ แต่ถามว่า พูดดีคิดดีทำดีแล้วก็ไปในที่ทุกแห่ง ไปในที่ทุกแห่ง นะฮะ แล้วแต่เหตุการณ์จะพาไป ถามว่าทำไมต้องมีสร้อยท้ายตรงนั้นด้วยก็เพราะว่าเราไม่สามารถกำหนดตัวเองได้ฮะ ไม่สามารถกำหนดตัวเองได้เมื่อกำหนดตัวเองไม่ได้ก็ให้กรรมเป็นตัวกำหนดนะฮะ สมมติว่า กรรมตัวนั้นนะครับ เราบอกว่าเราจะทำดีใช่ไหมพูดดีคิดดีทำดีแล้วก็ไปในที่ทุกแห่งแล้วแต่เหตุการณ์จะพาไปคือเราไม่บล็อกกรอบทางเดินของชีวิตถ้ากรรมดีมันจะส่งผลให้เราไปนะฮะทำอะไร นะฮะที่นอกเหนือเกินกว่าที่เราจะควบคุมเนี่ยก็ปล่อยให้กรรมเป็นกำหนด <laughs> นั่นแหละนะฮะ บางทีนะฮะกรรมนั้นก็ส่งให้เราไปทำความดีเนี่ยแต่โทษทีบางทีกรรมก็ส่งให้เรารับผลวิบากกรรมเหมือนกันนะ ทั้งฝ่ายดีแล้วก็ฝ่ายชั่วนะครับเราไม่รู้ว่ากรรมในอดีตชาติเราทำอะไรไว้กับใครไว้บ้าง ใช่ไหมที่มันส่งผลมาเป็นปัจจุบันแล้วเราก็ไม่รู้ว่ากรรมปัจจุบันที่เราพยายามทำเนี่ยฮะพยายามตีกรอบไม่ไปละเมิดล่วงเกินกระทำกรรมไม่ดีกับใครนี่นะฮะเราก็ไม่รู้ใช่ไหม นั่นแหละ ก็ประมาณนี้นะฮะ ก็ใครถ้าเป็น FC โยมอาจารย์เบียร์นะ ลองโพสต์เข้ามาแลกเปลี่ยนกันบ้างก็ได้นะว่าไป2วันนะวันที่11และวันที่12นะคุณคลิกอะไรบ้าง <laughs> คุณคลิกอะไรบ้างในจิตของคุณนะฮะ คุณมองเห็นอะไรบ้างนะครับ คือเวลาอะไรที่มันคลิกเข้ามาในจิตนะครับสิ่งเหล่านั้นนะมันจะไม่ค่อยลืมแหละครับ คือมันโผล่เข้ามาในจิตนะฮะ เหมือนเราอยู่ในถ้ำมืดนะครับเวลาถ้ำมืดอยู่ในถ้ำมืดใช่ป่ะ มีไม้ขีดไฟสัก ฉีดไฟสว่างโพลงขึ้นมานะฮะหรือว่าฟ้าแลบแป๊บขึ้นมาเนี่ยฮะมันจะมองเห็นความมืดในถ้ำนั้นนะสิ่งเหล่านั้นนะมันจะ ฝังไว้ในความทรงจำของจิต memory ไว้ในจิตนะฮะแต่จริงๆอ่ะทั้งหมดนะมัน memory ไว้หมดแหละแต่ว่าไอ้การที่มันโฟกัสจากสิ่งใดสิ่งหนึ่งเรื่องใดเรื่องหนึ่งเนี่ยฮะมันจะไม่ลืม นะเขาเรียกว่าประสบการณ์ทางจิตนะครับ ฉะนั้น การรู้ธรรมการเห็นธรรมการแจ้งธรรมเนี่ยฮะเหมือนกันฮะ นะธรรมะเป็นปัจจตังเนี่ยประสบการณ์คุณต้องเรียนรู้ด้วยตัวของคุณเองคุณกินเกลือเค็มเขาบอกว่าเกลือเค็มอย่างไร นะฮะถ้าคุณไม่ลองกินด้วยตัวเองคุณก็จะไม่รู้ว่ารสเกลือมัน ยังไงอธิบายยากเหมือนกันนะฮะเกลือมันเค็มอย่างนี้ฮะ แล้วเค็มนิดหน่อยนะฮะเค็มปานกลางโอ้ยเค็มสุดๆเลยอย่างนี้ฮะ มันต้องมีประสบการณ์ของตัวคุณเองนะครับ ธรรมะก็เหมือนกันนะฮะ คุณนะฮะรู้ธรรมถึงธรรมไหมนะครับรู้ธรรมถึงธรรมไหมนะฮะ เช่นนะฮะคุณ นะฮะบรรลุธรรมเป็นโสดาบันไหม คุณต้องรู้อยู่แก่ตัวคุณเองนะครับ <laughs> ไม่มีใครไป ให้ออกใบประกาศนียบัตรให้คุณได้นะครับ เนี่ยโยมอาจารย์เบียร์เนี่ย มีหลวงตาองค์หนึ่งเนี่ยทางชัยภูมิเนี่ยการันตีเนี่ย รับรองให้โยมเบียร์ นะฮะว่าเป็นโสดาบัน <laughs> นะฮะมันรับรองกันไม่ได้แหละครับ นะฮะโยมเบียร์ก็ต้องรู้อยู่แก่จิตใจของโยมเบียร์ว่าเป็นไหมนะฮะเข้าเงื่อนไขไหมสังโยชน์3นะครับ เนี่ยสังโยชน์3ถ้านอกจากนี้เนี่ย นักปราชญ์บัณฑิตอาจจะไม่ยอมรับนะครับเช่นคุณบอกว่าละสังโยชน์ได้1นะครับละสังโยชน์ละความเห็นความเป็นตนเป็นตนได้1เนี่ยฮะ นักปราชญ์บัณฑิตอาจจะไม่ยอมรับนะครับผู้รู้ทั้งหลายอาจจะไม่ยอมรับนะครับฉะนั้น ถ้าตามเงื่อนไขนะฮะความเป็นโสดาบันเนี่ยคุณจะต้องละได้3ตัวนะครับสังโยชน์เบื้องต้นคือ1ละสกายทิฏฐิละความเห็นผิดว่าเป็นตัวเป็นตน2ละศีลปตปามาสไม่ใช่ละศีลปตปาไม่ใช่คือละวิจิกิจฉานะฮะ ความลังเลสงสัยในพระพุทธในคุณพระพุทธเจ้าคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์ นะฉะนั้นเนี่ย สามก็คือละศีลปตปามาสนะฮะ การยึดมั่นถือมั่นรูปคำศีล ฉะนั้นจิตคุณจะต้องเห็นองคุณของพระพุทธเจ้าเห็นองคุณของพระธรรมเห็นองคุณของพระสงฆ์ด้วยครับ นะฮะ ก็นั่นแหละครับ